สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ฟังก์ชัน if หรือสูตร if นะครับ เป็นสูตรที่หรือฟังก์ชันที่ใช้บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากๆ ฟังก์ชันหนึ่งในการใช้ Excel นะครับ if จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้บ่อย บ่อยที่สุดฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับในการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราใช้ Excel แล้วเราใช้ if ไม่เป็นหรือใช้ if ไม่คล่องนี่ เราจะทำงานได้ไม่สะดวกนะครับ if เป็นเรื่อง ละเอียดนะครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งนะครับ แต่ง่ายง่ายต่อการเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ การเรียนรู้ if ไม่ได้ยากอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจหรือหลาย ๆ คนคิดไว้นะครับ ไม่ยากจริง ๆ นะครับ มาเรียนรู้กับแมวใหญ่นะครับเดี๋ยวท่านจะรู้ว่า if ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป if ที่เราจะเรียนรู้กันนั้นก็มีอยู่หลาย ๆ หัวข้อนะครับ เช่น if ชั้นเดียว if and if or แล้วก็ if ซ้อน if นะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญของการใช้ if เลยนะครับ ส่วน if ที่จะพิสดารไปกว่านี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ พื้นฐานจริง ๆ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ สี่หัวข้อนี่แหละครับ ถ้ารู้สี่หัวข้อนี้เข้าใจสี่หัวข้อนี้ จะเรียน if ยังไงก็ได้หมดนะครับ มาว่ากันเลยนะครับ มาไล่เรียงกันไปตั้งแต่ if ชั้นเดียวนะครับ if ชั้นเดียวนะครับ มาดูนี่เลยนะครับ if นะครับ ใช้กำหนดเงื่อนไขนะครับเพื่อให้ Excel คำนวณหรือส่งผล ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ if นะครับวงเล็บเปิดนะครับ logical test นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น value if true comma ไปทีนึงแล้วก็ value if false นะครับ อ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ ผมมั่นใจว่าท่านไม่เข้าใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลองมาดู เงื่อนไขในลักษณะที่เป็นภาษาไทย การจะอธิบายด้วยภาษาง่ายๆ ต่อไปนี้นะครับ ท่านจะเข้าใจ if ได้อย่างแน่นอนนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่า if นะครับ วงเล็บเปิดเงื่อนไขนะครับ คอมมา คอมมาเนี่ยจะมีอยู่2คอมมานะครับ กรุณาอ่านช้าๆนะให้เข้าใจนะครับ ใน if ชั้นเดียวเนี่ยจะมีคอมมาอยู่2คอมมา คอมมาอันแรกนะ อ่านว่า ถ้าใช่ให้เป็น นะครับ ส่วนคอมมาหลังเนี่ยอ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็น ให้อ่านแบบนี้นะครับ ท่านจะไม่ งงนะครับ ถ้าท่านไปอ่านว่า logical test value if true value if false หรือท่านจะบอกว่าเงื่อนไขสุดท้ายเป็นเท็จเสมออย่างนี้ มันเป็นภาษาทางคอมพิวเตอร์ เป็นภาษาทาง logical ของเขานะครับ ไม่เข้าใจครับ ต้องแบบนี้ครับเข้าใจแน่นอน มี2คอมมานะครับจำไว้นะครับมี2คอมมาคอมมาแรกอ่านว่าถ้าใช่ให้เป็นคอมมาที่2อ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็น สำคัญจริงๆนะครับทีนี้เราลองมาอ่านดูก่อนนะครับไม่ต้องไปเข้าใจมันนะครับอ่านดูก่อนนะครับ อ่านแบบนี้นะครับอย่างตัวอย่างแรกเนี่ยอ่านว่า ถ้า a1 เท่ากับ0เจอคอมมาเห็นไหมฮะอ่านว่า ให้เป็น0ถ้าไม่ใช่ให้เป็น b1 หาร a1 นะครับ ตัวอย่างที่2นี่อ่านว่าถ้า a1 มากกว่า0ให้เป็น a1 ถ้าไม่ใช่ให้เป็น blank หรือค่าว่างนั่นเองนะเครื่องหมายฟันหนู2อันติดกันนะเรียกว่าค่าว่างนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับถ้า a1 มากกว่า c1 ให้เป็น a1 ถ้าไม่ใช่ให้เป็น c1 ก็อย่าเพิ่งงงนะต้องการให้ทราบว่าวิธีการอ่านเฉยๆนะ ตัวอย่างต่อไปนะครับถ้า a1 น้อยกว่า0ให้เป็นค่าว่างถ้าไม่ใช่ให้เป็น a1 นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนี้นะอ่านว่าถ้า a1 มากกว่า100ให้เป็น yes ถ้าไม่ใช่ให้เป็น no นะครับอ่านแบบนี้ก่อนนะครับ และข้อกำหนดที่สำคัญอีกประการก็คือว่า ในเงื่อนไขเนี่ยที่ถ้าไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าเป็นตัว character หรือเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะครับตัวหนังสือเนี่ยที่เราเข้าใจกันง่ายๆเราต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูหรือเครื่องหมายเนี่ยครับเครื่องหมายอัญประกาศเครื่องหมายคำพูดนี่นะครับปิดหน้าปิดหลังไว้ก่อนอย่าง yes ตรงนี้นะครับหรือ no ตรงนี้นะครับ ต้องมีเครื่องหมายคำพูดปิดหน้าปิดหลังด้วยนะครับเป็นกฎกติกาของ Excel นะครับ ต้องเป็นแบบนั้นนะไม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ทีนี้เรากลับมาดู ตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับในกรณีของ if ชั้นเดียวนะครับ เช่นนะครับตรงนี้นะครับ เราถูกกำหนดให้คะแนนที่ผ่านในการสอบคือ100ขึ้นไปนะครับมีตารางคะแนนอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเขียนสูตร if ได้อย่างไรนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่า ให้คะแนนที่ผ่านการสอบคือ100ขึ้นไปนะครับ เราต้องเขียนสูตรแบบนี้นะครับ เท่ากับนะครับ ถ้านะครับ เซลล์นี้นะครับเราก็เอา เมาส์หรือเคอร์เซอร์ไปคลิกที่นี่เลยนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ100นะครับให้เป็นผ่านนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นไม่ผ่าน นะครับ ต้องอ่านแบบนี้นะครับถ้า A16 มากกว่าหรือเท่ากับ100นะครับ ให้เป็นผ่านนะครับตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นไม่ผ่านนะครับ กด enter ไปนะครับ จากนั้นเราลอง copy ลงมานะครับ เราจะพบว่ามีอยู่2อันไม่ผ่านนะครับสองรายการนะครับก็คือ80ไม่ผ่าน70ไม่ผ่านนะครับ120อันนี้ผ่านนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขเราคือ100ขึ้นไปนะครับทีนี้เราลองเปลี่ยนตัวเลขเป็น100ตรงนี้นะครับผ่านไหมก็ยังผ่านอยู่นะครับเพราะว่าคะแนนเราคือ100ขึ้นไปนะครับ ถ้าตรงนี้สมมุติว่าเป็น99ผ่านไหมก็ไม่ผ่านเช่นกันนะครับ สูตรเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือว่าถ้า A16 มากกว่าหรือเท่ากับ100ให้เป็นผ่านถ้าไม่ใช่ให้เป็นไม่ผ่านนะครับต้องอ่านแบบนี้นะครับไม่งั้นไม่เข้าใจนะครับ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเราไม่ต้องการให้ตัวหารเป็นศูนย์นะครับไม่ต้องการให้ตัวหารเป็นศูนย์เช่นสมมุติว่าเราเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเรามียอดขายกับเป้าหมายอย่างนี้นะ เป้าหมายยอดขายเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายปกติเราจะทำแบบนี้นะครับก็คือ เป็นยอดขายหารเป้าหมายคูณ100สมมุติอย่างนี้นะฮะก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ เห็นไหมครับทีนี้เราพบว่าถ้า รายการไหนที่ไม่มีเป้าหมายหรือเป้าหมายเป็นศูนย์ไม่ได้ตั้งไว้เนี่ย ค่าที่ออกมาก็จะกลายเป็น error นะครับก็คือตัวหารเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เรามีวิธีแก้อยู่หลายวิธีนะครับแต่ว่าวันนี้จะลองใช้วิธีการทาง if เข้ามาช่วยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เท่ากับถ้าเลยนะครับเราใช้ if บังคับเลยนะครับ ถ้า ตัวเนี้ยนะครับ เท่ากับ0นะครับให้เป็น ค่าว่างไปเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ ถึงค่อยเอามา ทำ operation กันนะครับ สูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ว่าถ้า a 27นะครับเท่ากับ0ให้เป็น blank หรือให้เป็นค่าว่างนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่ ก็ถึงจะให้เอา ตัวนี้ครับคอลัมน์ b นะครับ b 27หาร a 27แล้วก็มาคูณด้วย100นะครับ ทีนี้เราลอง copy ลงมานะครับลอง copy ลงมาดูสักตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ นี่มาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับกลายเป็นค่าว่างไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น0นั่นเองนะครับเป็น0นะครับตรงนี้นะครับ เราถูกเราบังคับว่าถ้า a 29เป็น0นะครับให้เป็น blank ก็คือเป็นค่าว่างไปเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ถึงให้เอามาทำ operation กันนะครับนี่เราลองก๊อปลงมาทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เราจะพบว่า ตัวหารเป็น0ที่เราบังคับไว้เนี่ยตรงนี้ก็จะไม่แสดงออกมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ให้แสดงเฉพาะรายการที่ไม่ติดลบนะครับที่ไม่ติดลบเราจะเขียนสูตรยังไงนะครับหมายถึงว่าตรงนี้เราต้องการจะเป็นอย่างนี้100นะครับ200 0เราต้องการแบบนี้นะครับเพราะว่ารายการติดลบเราจะไม่เอามาอย่างนี้นะครับ เราจะเขียนสูตรอย่างไรนะครับ ก็ต้องแบบนี้นะครับ ถ้านะครับตัวนี้นะครับ น้อยกว่า0ให้เป็น blank ไปเลยนะครับถ้าไม่ใช่ ถึงให้เป็นตัวมันเองนะครับต้องแบบนี้เลยนะครับ ผมจะลอง copy สูตรออกมาตรงนี้เพื่อเห็นชัดๆนะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ว่าถ้า B40 น้อยกว่า0นะครับให้เป็น blank ถ้าไม่ใช่ให้เป็น B40 นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์เป็น B40 นะครับเพราะว่าไม่ได้น้อยกว่า0ทีนี้เราลอง copy ลงมานะครับ copy ลงมานะครับเห็นไหมครับจะพบว่ารายการนี้นะครับรายการนี้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ B41 น้อยกว่า0นะครับให้เป็น blank เห็นไหมน้อยกว่า0ติดลบ50ก็คือน้อยกว่า0นะครับ เป็น blank ก็คือเป็นค่าว่างนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่ถึงให้เป็น B41 นะครับแต่ว่าพอดีตรงนี้มันน้อยกว่า0ก็คือเป็น blank ไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกบรรทัดก็จะมีค่าเท่ากันก็จะสูตรเดียวกันนะครับก๊อปลงมานะครับ พอจะเห็นแนวทางหรือเห็นแนว การใช้ if ขึ้นมาเราแล้วนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ก็บอกแล้วว่าไม่ยากนะครับค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ สมมุติว่าอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าเรามีสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าต้องการให้แสดงรายชื่อของผู้ที่มียอดขายตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ยอดขายแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับอย่างนี้ก็มีนักคาวบอยนะครับได้ 12,000 นะครับนอคัสได้ 25,000 AJ 3,700 นะครับสตีเฟน 18,000 นะครับบาร์นี่ 11,850 ส่วนคุณฮาเล่นี่ก็ได้ 15,000 นะครับ เขาบอกว่าต้องการให้แสดงรายชื่อผู้ที่มียอดขายตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับโอเค เราจะเขียนสูตรยังไงนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้านะครับ ตรงนี้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 15,000 ให้เป็นตัวให้เป็นนี่เลยให้เป็นชื่อเลยนะครับ ให้เป็นชื่อนะครับถ้าไม่ใช่ล่ะให้เป็น blank นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ลอง copy ลงมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้า B50 มากกว่าหรือเท่ากับ 15,000 ขึ้นไปนะครับ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 15,000 ให้เป็น A50 ก็คือให้แสดงรายชื่อออกมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็น blank เห็นไหมครับ เอาคัสนี่เกิน 15,000 หรือตั้งแต่ 15,000 ขึ้นไปนะครับ ก็ชื่อออกมา AJ นี่ไม่ถึงนะ ก็ไม่ต้องแสดงชื่อ สตีเฟนนี่ 18,000 พอนะแสดงชื่อนะ บาร์นี่นี่ไม่ถึงนะ ก็เป็น blank ไปนะครับ ฮาเล่ 15,000 พอดีนะครับ ก็โอเคฮะ ก็แสดงชื่อออกมา นี้เป็นต้นนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ วันนี้เราเรียนรู้ตัวอย่างแรกตัวอย่างเดียวนะครับ คือการใช้ if ชั้นเดียวนะครับ ส่วน if and และ if or เราจะมาเรียนรู้กันต่อไป ซึ่งหลักการก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ โปรดอย่าลืมว่านะครับ if เนี่ยจะมี2คอมมานะครับใน if เงื่อนไขเดียวนะครับ คอมมาแรกให้อ่านว่า ถ้าใช่ให้เป็นนะครับ คอมมาที่2อ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็นนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ ลองนำไปทบทวนดูนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้กลับไปดูวิดีโอที่อัดให้นี้นะครับ ดูกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมาช้าๆนะครับ ท่านจะเข้าใจการใช้ if ได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาพบกันในส่วนของ if and if or แล้วก็ if ซ้อน if กันต่อไป วันนี้สวัสดีครับ